สวัสดีมิตรรักคอบอลทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงนะครับ ซึ่งฟุตบอลวันนี้มี 5 คู่เช่นเดิมนะครับ ใน 5 คู่ในวันนี้นะครับเราก็จะอยู่ในศึกฟุตบอลถ้วยยุโรปแต่ก็จะเป็นถ้วยเล็กลงมาหน่อยนะครับ จะเป็นศึกรอบคัดเลือกของทั้ง 2 ถ้วยเลยนะครับ ก็จะเป็นศึกยูโรป้าลีกแล้วก็เป็นยูฟ่า ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับวันนี้ครับทั้ง 5 คู่ที่ผมคัดมาก็น่าสนใจทั้งหมดเลยก็จะมีคิวของเฟเนร์บาห์เช่เจอกับทเวนเต้ราปิดเวียนนาเจอกับฟิออเรนติน่าดินาโม ซาเกร็บครับเจอกับสปาร์ต้า ปรากลูโดโกเรตเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วก็ยูนงแซงต์ กิลลุสเจอกับลูกาโน่นะครับซึ่งทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อวานกันหน่อยนะครับและผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็เมื่อวานมีทั้งบอลเต็งและก็แนวทางสเต็ปเช่นเดิมนะครับก็จะเป็นสมาชิก VVIP ทุกท่านจะได้รับทางไลน์ในที่เก่าเวลาเดิมในทุกๆวันเลยนะครับ บอลเต็งเมื่อวานนะครับผมเลือกไปที่คู่ของแอสตันวิลล่านะครับคุณต้องยอมรับด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นแอสตันวิลล่าต่ออยู่ประมาณ1ลูกนะแต่ว่าก่อนเกมหรือว่าช่วงทั้งวันนะครับราคาไหลขึ้นอย่างแรงเลยนะจากราคาลูกควบไปลูกครึ่งแล้วก็ก่อนเตะครับไปที่ราคาลูกครึ่งควบ2เลยทีเดียวนะครับแต่ถึงกระนั้นครับผมก็ไม่วายนะเนื่องจากคู่นี้ผมมั่นใจวิลล่ามากว่าเนื่องจากวิลล่าเจอกับฮิเวเนียนเนี่ยลูกทีมของอูไนเอเมรี่ก็ทำตามเป้าโดยผลที่วิลล่าเอาชนะฮิเวเนียนทีมจากสกอตแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์5-0นะครับก็เรียกได้ว่าครึ่งแรกเนี่ยวิลล่านำไปก่อน 3-0 จากโอลิวัตกินทั้ง 2 ลูกแล้วก็ลีออนไบรี่ไปอีก 1 ลูกนะครับในช่วงครึ่งหลังครับเป็นโอลิวัตกินมากดแฮตทริกของตัวเองได้แล้วก็เป็นดักลัสลุยมาสังหารจุดโทษทำให้แอสตันวิลล่าลูกทีมของอูไนเอเมรี่เอาชนะฮิเวเนียนทีมจากสกอตแลนด์ไปได้ด้วยสกอร์5-0 เลทเปิดมาเป็นลูกครึ่งกบ2บินบอลเต็งตัวนี้ก็กินเต็มนะครับส่วนสเต็ป3เมื่อวานก็มีแตกนะครับก็มี2ตัวนะกินครึ่งมา2ตัวก็จะเป็นยังบอยที่เสมอกับมัคคาบีไฮฟาไป 0-0 คู่นี้ก็กินครึ่งหนึ่งนะครับบวกกับสปอร์ติ้งบราก้านะครับคู่นี้เนี่ยสปอร์ติ้งบราก้ามาโดนยิงช่วงนาทีบาปนะทำให้บราก้าจากที่จะกินเต็มนะกลับกลายมาเป็นครึ่งนะครับกับอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นกาสไลมายิงช่วงนาทีบาปเหมือนกันทำให้กาสไลครับเอาชนะโมไปด้วยสกอร์ 3-2 บินตัวนี้ก็กินเต็มสเต็ป3เมื่อวานก็ถึงแม้ว่าจะแตกแบบไม่เต็มข้อแต่ก็ได้กินมาแบบพอหอมปากหอมคอนะครับภาพรวมเมื่อวานทั้งบินบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปตีบวกกันแบบหวานๆเลยนะครับก็ยินดีกับสมาชิก VVIP ทุกท่านที่ได้ตามบินนี้กันด้วยนั่นครับถ้าเพื่อนๆที่ต้องการรับทั้งบินบอลเต็งแล้วก็แนวทางสเต็ปเนี่ยก็อย่าลืมครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามที่ผมได้เลยที่ไลน์ที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้เลยนะครับที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code ก็สแกนและเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อสอบถามทัศนะตัวทีเด็ด VVIP ตัวทำเงินกันได้นะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกยูฟ่า ยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่าง เฟเนร์บาห์เช่จากตุรกีนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC ทเวนเต้จากฮอลแลนด์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอูเคอร์สตาร์ยูมูเฟเนร์บาห์เช่จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเฟเนร์บาห์เช่เล่นลีกตุรกีไปแล้ว 2 นัดอยู่อันดับที่ 1 นะครับก็ชนะมา 2 เกมรวดยิงได้ 4 เสียไป 1 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนเต็มครับส่วนฝั่งทเวนเต้ก็เล่นเกมลีกของฮอลแลนด์ไป 2 นัดเช่นเดียวกันอยู่อันดับที่ 2 นะครับก็ชนะมา 2 เกมรวดนะยิงได้ 7 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 6 คะแนนเต็มเช่นเดียวกันครับ สถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกัน 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเฟเนร์บาห์เช่ครับเอาชนะไปได้ 1 นัด แล้วก็เป็นเทเวนเต้นะครับเอาชนะไปได้ 2 นัด โดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็ต้องย้อนไปไกลถึงปี 2011 ซึ่งเกมนั้นเนี่ยเป็นเกมกระชับมิตรนะครับแล้วก็เป็นเฟเนร์บาห์เช่นะฮะแพ้กับเทเวนเต้ไปด้วยสกอร์3-4นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเฟเนร์บาห์เช่ในรอบ 5 เกมก็ถือว่าผลงานดีเยี่ยมเป็นอย่างมาก ในรอบ 5 เกมที่ผ่านมาเฟเนร์บาห์เช่เก็บชัยชนะได้ทั้ง 5 เกมรวด โดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เฟเนร์บาห์เช่นะครับบุกไปเอาชนะซัมซันสปอร์มาด้วยสกอร์2-0 ผลประกอบการของเฟเนร์บาห์เช่ก็ดูดีเหมือนกันนะเฟเนร์บาห์เช่ครับทำเงินได้ 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุด แล้วก็มีพาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 80% นะครับส่วนฝั่งเทเวนเต้ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเทเวนเต้ก็ฟอร์มดีไม่แพ้กันในรอบ 5 เกมครับเทเวนเต้ชนะมา 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม โดยที่เกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่ FC ทเวนเต้เปิดบ้านเอาชนะชวาเร่ไปด้วยสกอร์3-1 ผลประกอบการของเทเวนเต้ในรอบ 5 เกมนะครับเทเวนเต้พาทำเงินไปที่ 4 เกม พาลบไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 80% นะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้ก็ค่อนข้างจะสวิงนะครับบางสำนักก็เปิดมาที่เฟเนร์บาห์เช่ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับบางสำนักก็เปิดมาที่เฟเนร์บาห์เช่ต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูก บางสำนักก็เปิดไปที่เฟเนร์บาห์เช่ต่อที่ราคาครึ่งครบลูกนะครับแล้วก็ราคาไหลเนี่ยยังคงสวิงเช่นเดียวกันนะครับซึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคาก็มาอยู่ที่เจ้าบ้านเฟเนร์บาห์เช่ต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูก ถ้าเราไปต่อฝั่งเฟเนร์บาห์เช่ราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.01 ถ้าเราไปลองฝั่งเทเวนเต้นะครับราคาน้ำก็จะอยู่ที่ 1.82 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีม ถ้ามองถึงผลงานและฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับเลยว่าทั้ง 2 ทีมนี้มีฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาค่อนข้างจะดีเป็นอย่างมากเลยนะครับเริ่มจากเฟเนร์บาห์เช่เนี่ย 5 เกมหลังสุด ชนะมา 5 เกมรวดก็เรียกได้ว่าเป็นผลงานที่เกมรุกของเฟเนร์บาห์เช่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มเลยทีเดียวในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้เฟเนร์บาห์เช่ครับยิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง 14 ลูกนะครับก็เรียกได้ว่าเกมรุกกำลังเข้าที่เข้าทางเลยนะครับบวกกับครับเกมรับของเฟเนร์บาห์เช่ก็ยังคงแข็งแกร่งนะเกมรับจาก 5 เกมหลังสุดเนี่ยเฟเนร์บาห์เช่เสียประตูให้คู่แข่งไปเพียงแค่ 2 ลูกนะครับเกมรุกที่ค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องแล้วเกมรับก็โหดกว่านะครับบวกกับในรอบ 5 เกมหลังสุดเฟเนร์บาห์เช่ครับก็ทำเงินได้ 4 เกมก็ถือว่าเฟเนร์บาห์เช่ก็เป็นขวัญใจนักลงทุนอีกหนึ่งทีมในช่วงหลังนี้นะครับส่วนฝั่งเทเวนเต้ ฟอร์มดีไม่แพ้กันนะ ในรอบ 5 เกมครับเทเวนเต้มีแพ้ไปเกมเดียวแล้วก็เป็น 4 เกมหลังสุดที่เทเวนเต้เก็บชัยชนะมาได้ 4 เกมรวดเกมรุกของเทเวนเต้ก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันจาก 5 นัดในทุกรายการนะครับเทเวนเต้ยิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง 13 ลูกนะครับก็ไม่เป็นรองเฟเนร์บาห์เช่นะแล้วก็เกมรับจาก 5 เกมครับเสียประตูให้คู่แข่งไปเพียงแค่ 3 ลูกก็ถ้าเทียบกับทีมอื่นเนี่ยเทเวนเต้ก็เป็นฟอร์มที่โหดเอาเรื่องนะแต่ว่ามาเทียบกับเฟเนร์บาห์เช่นะครับเฟเนร์บาห์เช่ดูดีกว่าเล็กน้อยเพียงเท่านั้นเองนะครับบวกกับทั้ง 2 ทีมนะครับในรอบ 5 เกมหลังสุดของทั้งคู่นะมีสกอร์สูงเกิดขึ้นที่ 3 เกมทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็มีสกอร์ต่ำเกิดขึ้นที่ 2 เกมเหมือนกันชั้นคู่นี้เนี่ยส่วนตัวผมมองว่ามีแนวโน้มสูงนะที่เรทสกอร์สูงต่ำนะฮะอาจจะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองในเรทสกอร์สูงนะครับซึ่งวันนี้เรทสูงต่ำเปิดมาที่ 3 ลูก ถ้าอยู่สูง 3 ลูกเนี่ยราคาน้ำอยู่ที่ 2.02 นะครับถ้าวางสกอร์ต่ำ3ลูกราคาน้ำอยู่ที่ 1.79 นะครับก็ดูทรงแล้วคู่นี้สกอร์สูงก็น่าสวยอยู่นะครับแต่คู่นี้ครับข้อแตกต่างอีก 1 จุดก็อยู่ตรงที่ขุมกำลังของทั้ง 2 ทีมฝั่งเจ้าบ้านเฟเนร์บาห์เช่เนี่ย นักเตะดูมีดีกรีดูมีชื่อชั้นมากกว่านะไม่ว่าจะเป็นอีฟานคาเวซี่เอดินเชโกแล้วก็ดูซานทาดิตนะครับรายชื่อผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นรายชื่อที่มีดีกรีทั้งนั้นเลยนะครับส่วนอีก 2 รายที่วันนี้เฟเนร์บาห์เช่น่าจะไม่มีชื่อนะครับก็จะเป็นเจงกิสอุนแดที่มีอาการบาดเจ็บกับเฟร็ดมิดฟิลด์ตัวใหม่ป้ายแดงจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับวันนี้ก็น่าจะยังคงไม่มีชื่อของเฟร็ดนะซึ่งอย่างที่บอกนะครับคู่นี้ก็น่าสนใจก็ตรงที่บางสำนักเฟเนร์บาห์เช่ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกราคาไหลไปที่ครึ่งลูกบางสำนักก็เป็นเฟเนร์บาห์เช่ต่อที่ครึ่งลูกราคาไหลไปที่ 1 ลูกเนี่ยซึ่งราคาไหลนะตอนนี้ก็มาหยุดที่เฟเนร์บาห์เช่ต่อที่ราคา 1 ลูกส่วนตัวผมมองว่าราคาที่ไหลแรงแบบนี้บวกกับเกมนี้เฟเนร์บาห์เช่ได้เล่นในบ้านแล้วก็เฟเนร์บาห์เช่ครับมีผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างมากจากการเล่นในบ้านในรอบ 10 เกมในบ้านครับเฟเนร์บาห์เช่แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะเป็นเกมกระชับมิตรอุ่นเครื่องด้วยซึ่งนอกนั้นเนี่ยเป็นเกมทางการทั้งหมดก็มีเสมอไป1เกมนะครับโดยที่เกมในบ้านในรอบ 10 เกมเฟเนร์บาห์เช่สามารถเอาชนะได้ถึง 8 เกมบวกกับในรอบ 10 เกมครับวัดผลจากการทำกำไรแค่ 8 เกมนะเฟเนร์บาห์เช่ทำเงินได้ถึง 6 เกมเลยทีเดียวตรงนี้ก็น่าสนใจนะซึ่งมาดูของเทเวนเต้กันบ้างครับเกมเยือนก็ถือว่ามาดีนะแต่ก็มีเกมแพ้กับเกมเสมอสลับไปบ้างนะครับชั้นคู่นี้เมื่อพิจารณาจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับส่วนตัววันนี้ผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเฟเนร์บาห์เช่จากราคาไหลที่ค่อนข้างแรงบวกกับเฟเนร์บาห์เช่เองอยู่ในช่วงที่ฟอร์มโหดจัดๆแล้วก็เฟเนร์บาห์เช่ก็มีผลงานที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งยามที่ได้เล่นในบ้านเกมนี้ได้ราคาไหลมาที่เฟเนร์บาห์เช่ต่อที่ราคา 1 ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เฟเนร์บาห์เช่ คาดว่ายืนพื้นวันนี้ 1 เม็ดเฟเนร์บาห์เช่มีคู่นี้เราไปลุ้นกันว่าเม็ดที่ 2 ของเฟเนร์บาห์เช่จะมาเมื่อไหร่เพียงเท่านั้นเองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ ยังอยู่กันที่ศึกยูฟ่า ยูโรป้า คอนเฟอเรนซ์ลีกในรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างราปิดเวียนนาจากออสเตรียนะครับ ก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟิออเรนติน่าจากอิตาลีนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอาริอันสตาดิโอนจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับราปิดเวียนนาตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ของลีกออสเตรียนะครับ แข่งไปแล้ว4นัดชนะ2เสมอ1แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 10 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนครับ ส่วนฝั่งฟิออเรนติน่าอยู่อันดับที่ 1 ของลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับ แข่งไปแล้ว 1 นัดชนะไป 1 เกม ยิงได้ 4 เสียไป 1 ประตู มีอยู่ 3 คะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็ไม่เคยเจอกันนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับราปิดเวียนนาครับเก็บชัยชนะไปได้3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่ราปิดเวียนนาบุกไปเอาชนะบาวัสรินมาได้ด้วยสกอร์5-0 ผลประกอบการของราปิดเวียนนาในรอบ 5 เกมราปิดเวียนนาพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60%นะครับส่วนฝั่งฟิออฟอร์ม 5 นัดหลังสุดฟิออชนะไป3-1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ฟิออเรนติน่าบุกไปเอาชนะเจนัวมาได้ด้วยสกอร์4-1 ผลประกอบการของฟิออในรอบ 5 เกมฟิออพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% นะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างฟิออเรนติน่าต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกราคาก็ค่อนข้างจะแข็งนะแล้วก็บางสำนักดูเหมือนว่าจะเป็นฟิออต่อที่ราคาครึ่งลูกเนี่ยแต่ว่าราคาดูเหมือนว่าจะไหลไปที่ฟิออต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่ทีมเยือนอย่างฟิออต่อที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปลองฝั่งราปิดเวียนนาราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.04 ถ้าเราไปต่อฝั่งฟิออก็จะเป็นราคาน้ำค่อนข้างจะต่ำพอสมควรราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.79 นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมก็เรียกว่าเป็น 2 ทีมที่ฟอร์มดีทั้งคู่อีกแล้วนะครับราปิดเวียนนาฤดูกาลนี้ในลีกออสเตรียถือว่ามาดีนะครับจากรอบ 4 เกมเนี่ยชนะไปได้2-1 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ในรอบ 4 เกมในเกมลีกนะครับยิงประตูได้ถึง 10 ลูกนะก็เรียกได้ว่าเกมรุกก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่แล้วก็เกมรับเสียไปเพียงแค่ 2 ประตูเพียงเท่านั้นส่วนฝั่งฟิออครับก็เรียกได้ว่าฤดูกาลนี้เปิดหัวลีกค่อนข้างจะสวยเกมแรกก็เอาชนะเจโนไปถึง 4-1 แล้วก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมในเกมแรกของฟิออนะครับซึ่งถ้าเรามาเจาะลึกรายละเอียดในรอบ 5 เกมหลังสุดจะเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าบ้านอย่างราปิดเวียนนาก็เกมรุกกำลังเข้าที่เข้าทางเลยในรอบ 5 เกมหลังสุดนะครับในทุกรายการเลยนะราปิดเวียนนายิงประตูใส่คู่แข่งไปถึง 15 ลูกนะครับซึ่งเกมรับของฝั่งราปิดเวียนนานะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าจากรอบ 5 เกมหลังสุดเสียประตูให้คู่แข่งไปเพียงแค่ 1 เม็ดจากรอบ 5 เกมเนี่ยราปิดเวียนนาสามารถ clean sheet ได้ถึง 4 เกมเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งฟิออก็ต้องบอกว่าฟิออก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับเนื่องจากก่อนหน้านี้เป็นเกมอุ่นเครื่องในช่วง pre-season เนี่ยฟิออก็ถือว่าทำผลงานได้ดียิ่งเกมเปิดลีกก็จะเห็นได้ชัดว่าฟิออเนี่ยยึดขุมกำลังชุดเดิมเป็นหลักนะไม่ว่าจะเป็นตรงกลางอย่างโซฟิยานอัมราบัตที่กำลังมีข่าวกับลิเวอร์พูลกับแมนยูวันนี้ก็คาดว่าน่าจะประจำการในแดนกลางร่วมกับโยซิปเบกาโลกับจาโคโมเบนเวนาทูรานะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางลูก้าโยวิชจะห้อยหน้านะครับแต่ซึ่งราคาวันนี้ครับอย่างที่บอกเป็นทีมเยือนอย่างฟิออบุกมาต่อถึงครึ่งควบลูกส่วนตัวผมมองว่าด้วยความที่ราปิดเวียนนาเนี่ยเล่นดีในเกมลีกกับเกมรอบคัดเลือกในนัดที่แล้วแต่ทุกๆทีมที่ราปิดเวียนนาเจอนะครับคุณภาพทีมศักยภาพทีมต่างจากฟิออค่อนข้างจะเยอะ วันนี้ครับส่วนตัวผมก็ยังมองว่าฟิออเรนติน่าก็ยังคงดูเหนือกว่าเจ้าบ้านพอสมควร ฉะนั้นจากราคาที่เปิดมาในวันนี้ผมยังมองว่าด้วยดีกรีของฟิออบวกกับขุมกำลังของฟิออก็จะเป็นชุดหลักชุดเดิมเนี่ยซึ่งขุมกำลังชุดนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเข้าขากันเป็นอย่างมาก ฉะนั้นเกมนี้ส่วนตัวผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนด้วยความที่คลาสของฟิออนะครับดูเหนือกว่าเกมนี้ผมอ่านว่าฟิออเรนติน่าจะบุกมาเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่3นะครับไปกันที่ศึกยูโรป้าลีกในรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างดินาโม ซาเกร็บจากโครเอเชียนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ต้า ปรากจากประเทศเช็กนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอนมักซิเมียจะเตะกันในเวลาตี 1ตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันเลยนะครับเจ้าบ้านครับดินาโม ซาเกร็บอยู่อันดับที่ 7 ของลีกโครเอเชียนะครับแข่งไปแล้ว 3 นัดเนี่ยชนะไป1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป 1 เกมยิงได้ 4 เสียไป 2 ประตูมีอยู่ 4 คะแนนนะครับส่วนฝั่งสปาร์ต้า ปรากอยู่อันดับที่ 2 ของลีกเช็กแข่งไปแล้ว 5 นัดนะฮะชนะ 4 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใคร ยิงได้ 14 เสียไป 4 ประตูทำได้ 13 คะแนนนะครับสถิติ Head to Head ครับผลงานที่เคยเจอกันก็คู่นี้ครับเคยเจอกันอยู่ 3 ครั้ง ก็เป็นการเสมอกันไปทั้งหมด 3 ครั้งเลยนะ เริ่มจากปี 2008 นะครับ เป็นเกมยูโรป้าลีกนี่นะฮะ เกมแรกเนี่ยเป็นซาเกร็บเปิดบ้านเสมอกันไปกับสปาร์ต้า ปรากไป 0-0 ก่อนเกมที่ 2 ครับสปาร์ต้า ปรากจะมาเล่นในบ้านแล้วก็เสมอกับซาเกร็บไป 3-3 แล้วก็เป็นเกมล่าสุดเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องในช่วง pre-season นะ เป็นดินาโมซาเกร็บเสมอกับสปาร์ต้า ปรากไปด้วยสกอร์1-1 นะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการดินาโมซาเกร็บครับในรอบ5เกมชนะมา2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ดินาโมซาเกร็บนะไปเสมอกับ AEK เอเธนมาด้วยสกอร์2-2 ซึ่งเป็นรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นดินาโมซาเกร็บตกรอบนี้มาแล้วก็ทำให้ดินาโมซาเกร็บต้องมาเล่นรอบคัดเลือกของศึกยูโรป้าลีกนะครับผลประกอบการของดินาโมซาเกร็บในรอบ 5 เกมดินาโมซาเกร็บพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับส่วนฝั่งสปาร์ต้า ปรากนะครับก็ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะมา 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกมโดยที่ในรอบ 5 เกมหลังสุดนี้สปาร์ต้า ปรากนะครับไม่เคยแพ้ใครเลยเกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่สปาร์ต้า ปรากนะครับเสมอกับเทริปเซ่ไปด้วยสกอร์1-1 ผลประกอบการของสปาร์ต้า ปรากในรอบ 5 เกมสปาร์ต้า ปรากพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลบไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่เจ้าบ้านดินาโมซาเกร็บต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับราคาก็ค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเหมือนกันนะสำหรับราคานี้นะครับราคานั้นตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่เจ้าบ้านดินาโมซาเกร็บต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งดินาโมซาเกร็บราคาน้ำจะที่ 1.94 นะครับถ้าเราไปลองฝั่งสปาร์ต้า ปรากราคาน้ำจะที่ 1.91 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีม ถ้าพูดถึงชื่อชั้น แล้วก็มาตรฐานทีมเนี่ยต้องยอมรับว่าทั้ง 2 ทีมก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นทั้ง 2 ทีมนะครับตกรอบแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกในรอบที่แล้วมาด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับดินาโมซาเกร็บครับแพ้กับ AEK เอเธนจากกรีซนะส่วนฝั่งสปาร์ต้า ปรากนะครับก็ ไปแพ้ให้กับ FC โคเปนเฮเกนในรอบที่แล้ว แต่ถ้าเรามาดูดีครับสปาร์ตาปาร์คเนี่ยไม่ได้แพ้ทั้ง 2 เกมเลย ซึ่งทั้ง 2 ทีมเสมอกันไปทั้ง 2 เกมเลยนะ ก่อนที่จะเป็นโคเปนเฮเกนแม่นจุดโทษกว่า แล้วก็เป็นโคเปนเฮเกนนะครับผ่านเข้าไปเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบคัดเลือกในรอบต่อไปนะครับก็ทำให้สปาร์ตาปาร์คต้องมาคัดเลือกในศึกยูโรป้าลีกนี้แทนนะครับ ซึ่งถ้าเรามาเจาะลึกถึงสถิติผลงานที่ผ่านมาก็สปาร์ตาปาร์คครับเก็บชัยชนะได้ 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุด แต่ว่าเป็น 3 เกมหลังสุดที่สปาร์ตาปาร์คไม่เคยเอาชนะใครได้เลย มีเสมอไป 2 เกมแล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ ซึ่งถ้าเรามาเจาะลึกรายละเอียดของทั้ง 2 ทีมนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอย่างดินาโม ซาเกร็บนะฮะ ซาเกร็บก็เก็บชัยชนะได้ 2 เกมจาก 5 เกมหลังสุด แต่ว่าเป็น 3 เกมหลังสุดที่ซาเกร็บนะครับไม่เคยเอาชนะใครได้เลย เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ เรามาดูฟอร์มในบ้านของซาเกร็บกันบ้างนะครับ ซาเกร็บฟอร์มในบ้านก็ถือว่า ก่อนหน้านี้ถือว่าดีนะ แต่ว่าช่วงหลังฟอร์มการเล่นในบ้านของซาเกร็บก็มีแผ่วๆไปบ้าง ถ้าวัดแค่ 5 เกมหลังสุดนะครับ ซาเกร็บในบ้านเนี่ย ชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็มีแพ้ไป 2 เกมนะครับ ส่วนฝั่งสปาร์ตาปาร์คนะครับผลงานที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างจะดีนะ เนื่องจากสปาร์ตาปาร์คไม่แพ้ใครมาเลยมา 5 เกมติดต่อกัน มีชนะไป 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกม ซึ่งถ้าเรามาส่องเกมเยือนของสปาร์ตาปาร์คก็ไม่น่าเชื่อนะครับ เกมเยือนของสปาร์ตาปาร์คในทุกรายการนับ 10 เกมย้อนหลังเนี่ยสปาร์ตาปาร์คสามารถเก็บชัยชนะได้ 5 เกม แล้วก็เสมอไปที่ 5 เกม โดยที่ในรอบ 10 เกมเกมเยือนของสปาร์ตาปาร์คไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับฉะนั้นครับจากภาพรวมของทั้ง 2 ทีมที่มาตรฐานทีมไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ แต่เกมนี้ครับเป็นเจ้าบ้านดินาโม ซาเกร็บต่ออยู่ที่คาวปอถึงแม้ว่าทีมเยือนอย่างสปาร์ตาปาร์คในรายการฟุตบอลยุโรปในทุกรายการเนี่ยนะเกมเยือนไม่ชนะใครมาแล้ว 7 เกมติดต่อกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วสปาร์ตาปาร์คก็จะไปออกที่หน้าเสมอฉะนั้นครับคู่นี้ถ้าจะเลือกทีมทำกำไร ส่วนตัวผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างสปาร์ตาปาร์คที่ฟอร์มการเล่นก็ไม่ธรรมดา คาดว่าวันนี้สปาร์ตาปาร์คยังมีดีพอนะฮะจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับไปกันที่ศึกยูโรป้าลีกในรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟในนัดแรกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างลูโดโกเรตรัสกาดจากบัลแกเรียนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจากฮอลแลนด์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามฮูเวฟาร์มาอารีนาจะเตะกันในเวลา 1:00 นตรงนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับลูโดโกเรตอยู่อันดับที่ 6 ของลีกบัลแกเรียนะครับแข่งไปแล้ว 5 นัดชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ยิงได้ 14 เสียไป 4 ประตูมีอยู่ 9 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งอาแจ็กอยู่อันดับที่ 5 ของลีกฮอลแลนด์นะครับ แข่งไปแล้ว 2 นัด ชนะไป 1 แล้วก็เสมอไป 1 เกม ยิงได้ 6 เสียไป 3 ประตู มีอยู่ 4 คะแนนครับ สถิติ head to head นะครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้ง 2 ทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการลูโดโกเรตครับ ในรอบเกมก็ชนะมา 3 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลูโดโกเรตแพ้กับเชโนโมเรวาน่าไปด้วยสกอร์1-0 ผลประกอบการของลูโดโกเรตในรอบ 5 เกม ลูโดโกเรตพาทำเงินไปที่ 3 เกม พาลบไป 2 เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ 60% นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับอาแจ็กฟอร์ม5นัดหลังสุดอาแจ็กชนะมา1เสมอ1แล้วก็แพ้ไปที่3เกมนะครับเกมล่าสุดเป็นเกมที่อาแจ็กเสมอกับเอ็กเซเซอร์มาด้วยสกอร์2-2ผลประกอบการของอาแจ็กในรอบ5เกมอาแจ็กพาทำเงินไปที่1เกมพาลบไป4เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 20% นะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับบางสำนักก็เปิดมาที่ทีมเยือนอย่างอาแจ็กต่อที่ราคาครึ่งลูกบางสำนักก็เปิดไปที่อาแจ็กต่อที่ราคาครึ่งควบลูกแต่ว่าหลายๆสำนักดูเหมือนว่าราคาจะไหลไปทางเดียวกันจะไหลไปที่แจ็คต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับราคาณตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ที่อาแจ็คทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าเราไปลองฝั่งลูโดโกเรตเจ้าบ้านราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.90 ถ้าเราไปต่อฝั่งอาแจ็คนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.95 นะครับ ก็ซึ่งคู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมถ้ามองถึงผลงานบนตารางคะแนนก็ต้องยอมรับเลยว่าการเริ่มต้นฤดูกาลของทั้ง2ทีมก็ยังไม่เปรี้ยงปร้างสักเท่าไหร่นะครับลูโดโกเรตจาก5เกมเนี่ยมีแพ้ไปแล้ว2เกมจากเกมลีกนะแล้วก็เก็บชัยชนะได้3เกมส่วนฝั่งอาแจ็คครับ2เกมที่ผ่านมาก็มีชนะไป1แล้วก็เสมอไป1เกมนะครับแล้วก็ผลงานภาพรวมของฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะถ้าเรามาเจาะลึกในรายละเอียดนะครับลูโดโกเรตก็มีเกมชนะกับเกมเสมอกับเกมแพ้เนี่ยก็สลับกันไปบ้างแต่ก็เกมชนะก็จะเห็นชัดกว่านะครับส่วนฝั่งอาแจ็คครับเพิ่งมีเกมทางการมา2เกมเองนะก็ชนะไป1แล้วก็เสมอไป1เกมโดยที่เกมที่แพ้ก่อนหน้านั้นเนี่ยเป็นเกมที่อาแจ็คเล่นเกมกระชับมิตรแล้วก็แพ้ไปถึง3เกมติดต่อกันก่อนหน้านี้นะครับแต่แน่นอนครับถ้าพูดถึงชื่อชั้นของทีมเนี่ยอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมก็ถือว่าค่อนข้างจะเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างลูโดโกเรตพอสมควรเลยนะครับถึงแม้ว่าอาแจ็คชุดนี้ก็จะเป็นขุมกำลังที่กำลังปั้นใหม่เนื่องจากฤดูกาลที่ผ่านมาอาแจ็คก็ปล่อยตัวผู้เล่นออกไปหลายตัวเหมือนกันนะที่เป็นผู้เล่นตัวหลักๆนะครับแต่อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับก็ทั้ง2ทีมในรอบ5เกมหลังสุดถ้าเรามามองถึงสกอร์สูงต่ำนะลูโดโกเรตนะครับในรอบ5เกมหลังสุดนะมีสกอร์ต่ำเกิดขึ้นที่1เกมนะแล้วก็เป็นสกอร์สูงถึง4เกมเลยทีเดียวเช่นเดียวกับอาแจ็คนะครับมีสกอร์ยกเท่ากับสกอร์สูงเรทราคาที่เปิดมา1เกมนะครับนอกนั้นเนี่ย4เกมหลังสุดเป็นอาแจ็คมีสกอร์สูงเกิดขึ้นทั้ง4เกมรวดเลยนะครับกันครับคู่นี้จากราคาที่เปิดมาในวันนี้นะครับเป็นอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมทีมเยือนต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกถ้าจากราคาแฮนดิแคปนะครับผมขอเลือกไปต่อฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแต่ถ้าจะเลือกทำเงินจากคู่นี้ส่วนตัวผมขอมองไปที่สกอร์สูงซึ่งวันนี้ครับเรทสกอร์สูงเปิดมาที่3ลูกนะถ้าเราไปอยู่สกอร์สูงที่3ลูกในราคาน้ำจะที่ 1.96 ถ้าเราไปวางฝั่งสกอร์ต่ำกว่า3ลูกราคาน้ำจะที่ 1.87 อย่างที่บอกครับถ้าจะเลือกทำกำไรจากคู่นี้ผมขอไปที่สกอร์สูงคาดว่าวันนี้ทั้ง2ทีมจะยิงเกินเรทราคาที่สกอร์สูงตั้งไว้ ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่5นะครับปิดท้ายกันที่ศึกยูโรป้าลีกในรอบคัดเลือกรอบเพย์ออฟในนัดแรกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างแซงกิลุสจากเบลเยียมนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูกาโน่จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสเตดโยเซฟมาเรียนจะเตะกันในเวลา 1:30 นะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านครับแซงกิลุสอยู่อันดับที่ 3 ของลีกเบลเยียมแข่งไปแล้ว 4 นัด ชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ยิงได้ 8 เสียไป 5 ประตู มีอยู่ 9 คะแนนนะครับ ส่วนฝั่งโลกาโนอยู่อันดับที่ 2 ของลีกสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แข่งไปแล้ว 4 นัด ชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเท่ากันเลยนะ ยิงได้ 10 เสียไป 4 ประตู มีอยู่ 9 คะแนนนะครับสถิติ head to head ครับคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแรกที่ทั้ง 2 ทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับ ฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับแซงกิลุสเก็บชัยชนะไปได้ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แซงกิลุสแพ้ให้กับเมเชเลนไปด้วยสกอร์ 4-0 ผลประกอบการของแซงกิลุสในรอบ 5 เกมแซงกิลุสพาทำเงินไปที่ 3 เกมพาลุไป 2 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 60% นะครับ ส่วนฝั่งลูกาโน่ทีมเยือนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดลูกาโน่ชนะไป 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับก็เป็นเกมที่ลูกาโน่เล่นบอลถ้วยในลีกสวิตเซอร์แลนด์นะเป็นลูกาโน่ครับบุกไปเอาชนะกัสวิลมาด้วยสกอร์ 7-0 ผลประกอบการของลูกาโน่นับเพียงแค่ 4 เกมลูกาโน่พาทำเงินไปที่ 3 เกมพารุไป 1 เกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรที่ 75% นะครับซึ่ง rate ราคาคู่นี้นะครับบางสำนักก็เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างแซงกิลุต่อที่ราคาครึ่งกับลูก บางสำนักก็เป็นแซงกิลุต่อที่ราคา 1 ลูกนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าบางสำนักราคาจะไหลไปที่แซงกิลุต่อที่ราคาลูกครบลูกครึ่งราคาณตอนนี้นะครับราคามาอยู่ที่เจ้าบ้านแซงกิลุต่ออยู่ที่ราคา 1 ลูกถ้าเราไปต่อฝั่งแซงกิลุนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ 1.83 ถ้าเราไปลองฝั่งลูกาโน่ราคาน้ำจะอยู่ที่ 2.02 นะครับซึ่งคู่นี้ครับก็เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีม ถ้าพูดถึงมาตรฐานและคุณภาพทีมก็ทั้ง 2 ทีมเนี่ยไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับเกมนี้ครับแซงกิลุสนะฮะจะได้เล่นในสนามที่ไม่ใช่สนามรังเหย้าของตัวเองนะครับแต่ว่าจะเล่นในประเทศเบลเยียมนี่แหละฮะฉะนั้นเนี่ยความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านก็เป็นรองลงมานิดนึงนะครับและจากภาพรวมผลงานบนตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมเป็น 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนนี้เท่ากันเลยนะทั้ง 2 ทีมเตะไปแล้ว 4 นัดนะครับก็ชนะไป 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมเหมือนกันเลยนะครับจะต่างกันก็ลูกได้เสียนะแล้วก็มีอยู่9คะแนนเท่ากันนะครับบวกกับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นทั้ง 2 ทีมฟอร์มดีมาทั้งคู่เลยนะครับแซงกิลุสครับมีแพ้ไป 1 เกมจาก 5 เกมหลังสุดแล้วก็ในรอบ 5 เกมเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 4 เกมแต่ว่าเป็นเกมล่าสุดเนี่ยนะที่แซงกิลุสไปแพ้กับเมเชเลนแล้วก็เป็นการแพ้ค่อนข้างจะเยอะแพ้ไปถึง 4-0 เลยทีเดียวตรงนี้ก็เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างจะน่าใจหายเหมือนกันนะครับส่วนฝั่งลูกาโน่ก็เป็นสกอร์ที่น่าใจหายเหมือนกันนะซึ่งเกมที่แล้วของลูกาโน่ก็เป็นการเอาชนะทีมอย่างกัสวิลไปด้วยสกอร์ 7-0 ถึงแม้ว่ากัสวิลจะเป็นทีมอยู่ลีกระดับล่างกว่านะครับแต่ก็ลูกาโน่ก็ไม่ไว้หน้าเลยนะครับบวกกับเกมก่อนหน้านั้นน่ะลูกาโน่ก็ยิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง 6-1 เรียกได้ว่าเกมก่อนหน้านั้นยิงไป 6 เม็ดเกมต่อมายิงไป 7 เม็ดนะครับ2เกมรวมกันก็ยิงไปแล้ว 13 เม็ดแล้วนะและจากภาพรวมเนี่ยลูกาโน่ก็สามารถเก็บชัยชนะได้ 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดซึ่งมีเกมแพ้ไป 1 เกมเหมือนกันแต่ทั้ง 2 ทีมนะครับเรื่องฟอร์มก็น่าจะต่างกันก็ตรงที่ลูกาโน่นะ อย่างที่บอกครับ2เกมหลังสุดก็ยิงประตูใส่คู่แข่งได้ถึง13ลูกส่วนฝั่งแซงกิลุสเจ้าบ้านนะฮะก็เสียประตูคู่แข่งได้ถึง4ลูกจากเกมที่แพ้เกมล่าสุดฉะนั้นครับจากภาพรวมและเรทราคาที่เปิดมาถึงแม้ว่าราคาจะไหลไปที่แซงกิลุสต่อที่1ลูกส่วนตัวผมก็ยังมองว่าเกมนี้ด้วยความที่ทั้ง2ทีมค่อนข้างจะสูสีกันบวกกับฟอร์มการเล่นเนี่ยช่วงหลังก็ฟอร์มสวนทางกันนะเจ้าบ้านอย่างแซงกิลุสแพ้ไปเกมล่าสุดส่วนฝั่งลูกาโน่ก็มีเกมรุกที่กำลังจัดจ้านใน2เกมหลังสุดเกมนี้ส่วนตัวผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างลูกาโน่ที่กำลังมีความมั่นใจและคาดว่าวันนี้จากราคา1ลูกที่แซงกิลุสต่อผมอ่านว่าถ้าแซงกิลุสจะชนะจริงๆเกมนี้ครับแซงกิลุสจะชนะไม่ขาดหรือว่าจะชนะ1เม็ดแต่ท้ายที่สุดแล้วครับผมอ่านว่าวันนี้ลูกาโน่ยังมีดีพอนะฮะจะบุกมายันเสมอได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้ง 5 คู่ในวันนี้เพื่อนๆชอบคู่ไหนกันบ้างหรือว่าคู่ไหนครับน่ากดสวนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้ง 5 คู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบคู่แรกครับเฟเนร์บาห์เช่กับทเวนเต้คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเฟเนร์บาห์เช่ต่ออยู่ที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เฟเนร์บาห์เช่คู่ที่2ครับราปิด เวียนนากับฟิออเรนติน่าคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างฟิออต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกับลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ฟิออเรนติน่าคู่ที่3ครับดินาโม ซาเกร็บกับสปาร์ต้า ปรากคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านดินาโม ซาเกร็บต่อที่ราคาปปคู่นี้ผมขอเลือกรองไปที่สปาร์ต้า ปรากคู่ที่4ครับลูดูโกเรตกับอาแจ็กคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาแจ็กทีมเยือนต่ออยู่ที่ราคาครึ่งกับลูกถ้าจากราคาในแคปนะผมขอเลือกต่ออาแจ็กนะครับแต่ถ้าจะเลือกทำเงินจากคู่นี้ผมขอเลือกไปสกอร์สูงที่3ลูกคู่ที่5ครับแซงกิลุสกับลูกาโน่คู่นี้เรทเปิดมาเป็นเจ้าบ้านแซงกิลุสต่ออยู่ที่ราคา1ลูกคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ลูกาโน่ และท้ายที่สุดนี้นะครับผมจอร์จก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ Line @jos88 ที่ลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์หรือว่าที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนๆเพื่อสอบถามทัศนะตัว VVP ตัวทำเงินนะครับแล้วก็สอบถามทัศนะในคู่อื่นก็ได้นะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆกันทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ